หลายคนบอกไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะมาทำแบบนี้ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผมเนาะ ซึ่ง FC แฟนคลับหลายๆ ท่านพี่น้องบอกว่า ไม่คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะมาทำแบบนี้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นภาพที่เราเห็นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมเนาะ นั่นคือภาพที่อีหล่าน้อยเฮามาขายเสื้อ มานั่งขายเสื้อพี่น้อง ด้วยตัวเอง พร้อมทักทายพ่อๆ แม่ๆ FC พร้อมแจกลายเซ็นพ่อๆ แม่ๆ FC ถือว่าเป็นการมาทักทายพ่อๆ แม่ๆ FC ด้วย และนำของที่ระลึกมาจำหน่ายด้วย ซึ่งปกติพี่น้อง ศิลปินดังหน่อยเนาะครับผมเนาะ ที่จะมาเฮ็ดแบบนี้ด้วยตัวเอง ที่จะมาทำแบบนี้ด้วยตัวเอง แต่ใช้บ่ได้กับอีหล่าน้อยเฮา เพราะเราจะเห็นภาพนี้เป็นประจำ อีหล่าน้อยเฮาก็สิฟ้าวมาหน้างาน หนึ่งเลยมาทักทายพ่อๆ แม่ๆ FC ช่วยขายตั๋ว แล้วก็มาขายเสื้อ แจกลายเซ็น ยังบ่พอพี่น้อง รอขึ้นเช็คซาวด์อีก เนี่ย ยังไม่ทำการแสดงเลย อีหล่าน้อยเฮาทำไปสี่ห้างานแล้วนะครับผมเนาะ เพื่อวง เพื่อองค์กร อันนี้คือเรื่องจริงเลยพี่น้อง มันกลายเป็นภาพจำ มันกลายเป็นเรื่องที่ FC มองว่า เฮ้ย เฮาต้องไปฟ้าวไปตะเวน เพื่อจะได้ไปเจอน้องอุ๋งอิ๋ง เพื่อจะได้ไปถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋ง ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกับน้องอุ๋งอิ๋ง ไปซื้อเสื้อหน้างานกับน้องอุ๋งอิ๋ง ไปรอฟังอีหล่าน้อยเฮาเช็คซาวด์ ไปรอฟังน้องอุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์ ซึ่งมันกลายเป็นซิกเนเจอร์ จะบอกว่าซิกเนเจอร์ หรือกลายเป็นจุดเด่นของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้ว ณ ขณะนี้ มันคือเรื่องจริง อันนี้คือเสียงสะท้อนจากพ่อๆ แม่ๆ FC ของอีหล่าน้อย จริงๆ หลายคนถ้าลูกสาวมาเล่นอยู่ละแวกใกล้ๆ ต้องไปตั้งแต่บ่าย 4 โมง หรือ 5 โมงแลงเนาะครับผมเนาะ ต้องไปก่อนที่ลูกสาวจะถึงงาน เพื่อไปรอลูกสาว ไปเบิ่งความตาฮักของลูกสาว ไป ขอถ่ายรูป ขอลายเซ็นกับลูกสาว นี่คือเรื่องจริงนะครับผมเนาะ ที่เกิดขึ้นจริงๆ และเฮาจะเห็นน้อยมาก ที่ศิลปินที่มีชื่อเสียง จะทำแบบนี้ มานั่งขายบัตรซอยเจ้าภาพ มานั่งขายเสื้อ แจกลายเซ็นพ่อๆ แม่ๆ FC ทักทายพ่อๆ แม่ๆ FC ผู้ใดมาขอถ่ายรูป อีหล่าน้อยเฮาก็พร้อมยินดีที่จะถ่ายด้วย แม่นบ่มีรางวัลน้ำใจมาก็ซ่างเนาะครับผมเนาะ อันนั้นบ่ได้ติดอยู่แล้ว อีหล่าน้อยเฮาไม่ได้โฟกัสตรงนั้นอยู่แล้ว พ่อๆ แม่ FC มาขอถ่ายรูป ถึงไม่มีรางวัลน้ำใจมาให้ อีหล่าน้อยเฮาก็พร้อมที่จะถ่ายรูป พร้อมที่จะจับมืออยู่แล้ว ถ้าโอกาสมันเอื้ออำนวย ถ้าเวลามันเอื้ออำนวย อันนี้พี่น้อง FC บ่ต้องคิดหลายเนาะครับผมเนาะ หลายคน โอ้ ไปหาลูกสาวบ่มีของฝากเลย บ่มีรางวัลไปให้ลูกสาวเลย อันนี้พี่น้องบ่ต้องคิดหลาย แค่พี่น้องไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยเฮา อีหล่าน้อยเฮาก็มีความสุขแล้วพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาก็มีพลังในการสร้างความสุขให้พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนอยู่แล้ว พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด พี่น้องเคยเห็นศิลปินคนใดมาเฮ็ดแบบนี้บ่ และไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียว คือทำเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว เฮ็ดเป็น จะบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ดอกพี่น้อง แต่อีหล่าน้อยเฮาอยากจะทำ หนึ่งเลยเชื่อล่ะ สร้างฐานแฟนคลับ FC ได้มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน เฮ็ดให้คนที่ฮักอยู่แล้ว ยิ่งฮักยิ่งติดตามมากยิ่งขึ้น เฮ็ดให้คนที่เคยแอนตี้ หันกลับมายอมรับในตัวของอีหล่าน้อยเฮา หลายผู้หลายคนเคยแอนตี้ เคยไม่ชอบน้อง เคยมองว่าอีหล่าน้อยเฮา การแสดงออกตอนแรกอาจจะไม่เป็นจริง พอเวลาผ่านไป อีหล่าน้อยเฮายังคงเส้นคงวา ยังคงเป็นอุ๋งอิ๋งในวันแรก ยังเป็นอีหล่าน้อยเฮาในมื้อแรก นี่ล่ะเขาว่าระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน หลายคนจากที่เคยบ่ชอบ จากที่เคยบ่มัก หันกลับมาสนใจ หันกลับมาชื่นชม ในความสามารถ ในความกตัญญู ในความคงเส้นคงวา ในความตาฮัก อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเนาะ ที่บ่าวอีสานพบเจอมา พบเห็นมา พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอเนาะครับผมเนาะ คอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้ออีหล่าน้อยเฮาได้ที่จังหวัดชัยภูมิเนาะครับผมเนาะ จังหวัดบ้านเกิดเสี่ยนนท์ จังหวัดบ้านเสี่ยนนท์นะ ก็ไปกำลังใจอีหล่าน้อยเฮากันหลายๆ ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
พออยู่สีแดงสีเงิน เราเป่าเอาอย่างนี้ เป็นหยอกที่หนา ใช้ได้ทุกคน ได้เบิดนี่นะ เออ ผู้ชายได้เอาสีหยัง ฮะ หยอกที่หนา มันก่อน มันสิเบิดก่อนนะ
เดี๋ยวผมจะ
โอ้ เนี่ยลังมาแล้ว สีหยัง เวลาอยู่ คนเดียวดึก สีอะไรจ๊ะ
เวลาเพิ่นสิมาอีก เที่ยวนี้ก็ตี 5
อ่ะ ไปกัน จะบอก บอกไง
ผู้ชายคนนั้น มันใจจากไปแน่นอน ถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้ เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจ อย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจครับผม เห็นทีท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตา เห็นทีท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตา กำลังเป็นคู่ห่างหันข้างกัน เขาผู้นั้นมีไว้ใจสอง ต้องเป็นรองแน่นอนคือเจ้า ต้องเป็นเป้าให้เขาเยี่ยมเขายำคนขึ้นนำเป็นไหนเอาใจตั้งขารอ ที่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลาย ทิ้งรอยเท้าให้กลางใจก่อนไปลับลา
ครับ สำหรับรายละเอียดวัตถุประสงค์นั้น เสื้อสวยๆ ไหมครับผม ตัวละ 350 บาทครับ นายกโจ้ ภูมิพัฒน์วิชัยนะครับ วันนี้นะครับผู้ให้การสนับสนุนก็คือท่านนายกโจ้นะครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีบอสโจ้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายอำเภอสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ท่านภริยา